สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลายยิงเบิดจักบาทครับ หกสิบบาท โอ้นี่ครับผู้โชคดีนะครับผู้โชคดีได้ไปแล้วครับอ่าไปครับไป โอ้นี่ครับร้านนะครับตักไข่ ตักไข่ปลา พาโชคครับ เมื่อกี้น้องเขา น้องเพิ่นเบิดหกสิบบาทครับอ่านี่เด้อครับมาร้าน ตัก ไข่ปลา พาโชคครับ ร้านของ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับเพื่อ ทำบุญนะครับ สมทบทุนนะครับ มอบให้กับทางวัดหนองคูนะครับเป็นกิจกรรมนะครับ นี่นี่บ่อเพิ่น ตักไข่ตักไข่ งานได้ครับพี่น้อง นะครับบัตรยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทเท่านั้น เป็นไหน พี่น้องเข้ามาหลายบ่
ครับพอสมควรอยู่ค่ะเบิดไปแล้ว
บ่
เต็มแล้ว ซื้อแล้วซื้อแล้ว นี่เออเพราะว่ามันบ่แม่นงานเริ่มมันนะเพราะว่า
มัน มืออื่นพุ่นเนาะมือสิหลาย
แม่นค่ะแม่น
มื้อนี้เฮาชิมล่างเบิ่งเนาะ
แม่นค่ะว่าอยากเฮ็ดลองๆย่อๆเบิ่งให้ฮู้งานนำนะค่ะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็มัน
นี่อันนี้ลิขสิทธิ์ก็เต็มเต็มนี่
เอาพัดลม
พี่น้องกำลังมาครับมาร้าน ตักไข่ปลาพาโชคนะครับของร้านนี้ลา อุ๋งอิ๋งเฮาครับเพื่อเพิ่นที่ได้ นำรายได้ไปสมทบทุนนะครับทางวัดนะครับ บรรยากาศ ครับ บัตรยี่สิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องยี่สิบบาทนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยครอบครัวยีหลาหญิง เฮ็ดขึ้นมานะครับเด้อนะครับเพื่อให้มีได้ร่วมกิจกรรมนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งกับ บ่หักค่าใช้จ่ายนะครับก็เพื่อได้นำเข้าทาง วัดบ้านหนองคูนะครับ นะครับ รางวัลนะครับก็จะมี เป็น เครื่องซักผ้านะครับ เตารีดกระติกน้ำร้อนนะครับพัดลมนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวด กอไก่ขอไข่ก็จะเป็นสบู่ นะครับ ผงซักฟอกแล้วก็เป็นนมเป็นปลากระป๋องเป็น มูลค่าเห็นแม่หน่อย นะครับ ลงทุนนี่นี่มูลค่าเยอะอยู่นะครับนี่ นะครับเพื่อที่จะนะครับให้ พี่น้องได้มาร่วม นะครับ ร่วมในการเล่น กิจกรรมนี้นะครับรายได้ก็สิ มอบให้กับทางวัด ทั้งหมดนะครับบ่บ่บ่รวมค่า บ่หักค่าใช้จ่ายด้วยครับ อ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ นะครับร้าน บรรยากาศ ท่านี้ก็เป็นการเตรียมนะครับ สวัสดีครับ เตรียมไม่จัดหม่ององค์กฐินแม่นบ่ครับ อ๋อครับก็สวยงามครับพี่น้องครับนี่ทีมงานที่ นะครับทาง อ่าวัดนะครับท่าน พระอาจารย์นะครับเพิ่นก็จะได้ให้อ่าเจ้าหน้าที่ให้ทีมงานมาจัดเตรียมสถานที่นะครับ มื้ออื่นกิจกรรมก็น่าจะ ยังเย็นอยู่ในบ้านอยู่นะครับจังสิได้แห่ อ่ากฐินมาทอดนี่อยู่ประมาณน่าจะวัน วันที่สองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เตรียมวางงานตั้งกองงานกฐินแม่นบ่ครับ อ๋อ นะครับ เตรียมสถานที่กองกฐินนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศมัน รวมไม้รวมมือนะครับพี่น้องทั้งหนองคูเพิ่นก็ ซอยกันนะครับทางวัด เสียงเพลงเสียงอีหลาหน่อยครับ บรรยากาศนะครับแรงๆการเตรียมงาน เบิ่งไฟครับพี่น้อง ภายในประดับตกแต่งอย่างสวยงามครับพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการครับ ในกองหน่วยการ เอฟ ซี รุ่นจิ๋ว นะครับ เอฟ ซี รุ่นจิ๋วครับ ไปลูก ไปแล้ว ครับ บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี รุ่นเย้ารุ่นจิ๋วครับ ถ่ายภาพนะครับนี่นะครับ <coughs> ด้วย แรงรักแรงศรัทธาในตัวอีหลานะครับ เมื่อในบรรยากาศในวัด สวยงามครับสวยงามครับ ครับเอานำบรรยากาศในการเตรียมงานในวัดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้จนอ่าช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจังไดก็ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามทางช่องสอนหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official นะครับอ่าตอนนี้ยังเขาได้ออกไป ตามลูกสาวไปทางสุรินทร์นะครับเด้อยังอยู่ทาง หน้างานลานตะไคร่ป่า อ่าผ้าโชคอยู่นะครับเป็นลานของอีหลานะครับกิจกรรมนะนะครับพี่น้องก็ยังทยอยมาอยู่นะครับเพิ่นก็มาเบิ่งไฟเบิ่งแสงนะครับทางผมกับทีมงาน อ่ากับพอชิตะยังอยู่ทางส่วนนี้อยู่ครับส่วนอีหลานะเดินทางไปแล้วฉะนั้นฝากติดตามนะครับเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ในคลิปนี้เดี๋ยวนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับกับบรรยากาศต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ